สวัสดีครับ มาพ้อกันคือเก่านะครับ กับช่องสวนผักและอาหารพื้นบ้านนะครับ วันนี้เราก็มาเบิ่งเรื่องกล้วยๆ นะครับ กล้วยเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีคุณค่าทางอาหารหลายนะครับ มีประโยชน์ต่อร่างกาย เฮ็ดให้ระบบขับถ่ายและสุขภาพดีนะครับ โดยเฉพาะกล้วยมะลิอ่องครับ เป็นพืชที่ตลาดต้องการสูงนะครับ ในตอนนี้สวนกล้วยเราก็เริ่มติดออกดอกออกผลแล้วนะครับ ผ่านไปปีหนึ่งแล้ว กับการเปลี่ยนแปลงในการทำเกษตรนะครับ วันนี้เราก็สิมาเบิ่งว่ากล้วยเราที่ปลูกไว้มันสิสวยงามส่ำใดนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ จากปีที่แล้วผมก็ได้ลงกล้วยไว้นะครับ กล้วยก็ลงไว้ประมาณ 1 ไร่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะมีผลผลิตเกิดขึ้นแล้วนะครับ กล้วยเป็นอาหารของคนที่กินตลอดเบิดปีนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่มองเห็นว่ามันน่าจะเป็นรายได้ที่ดีนะครับ เพราะว่าการปลูกกล้วยนี่มันบ่ได้ใส่ใจหยังมากมายนะครับ เราก็ปลูกไว้ ก็ดูแลแบบตัดหญ้าตัดหยังให้มันธรรมดานะครับ ก็มีหญ้ามีหยังก็เอาใส่เหง้ามันก็ได้นะครับ ให้มันเป็นปุ๋ยนะครับ ในป่ากล้วยเราก็ปลูกพืชตัวอื่นแซมไปนะครับ นำนะครับ อันนี้ของผมก็เป็นปลูกต้นโกโก้นะครับ แซมไป แล้วก็พืชผลไม้ต่างๆ ครับ แล้วก็ปลูกแซมไปนะครับ เพื่อว่ามื้อหน้ากล้วยเราทรุดโทรมแล้ว เราก็จะได้ยกกล้วยออกนะครับ แล้วเราก็เอาต้นไม้ผลไม้ที่ว่ามันเป็นพืช <coughs> อายุยาวต้นไม้ใหญ่ไว้นะครับ หน่อกล้วยนี่ก็สามารถที่สิเอาไปขยายพันธุ์ได้นะครับ หรือเราสิขายเป็นหน่อก็ได้นะครับ หน่อในตอนนี้ก็ตลาดก็ต้องการหลายอยู่นะครับ ตกไปหน่อละ 25 บาท 30 บาทนะครับ ก็แล้วแต่ที่เว้ากันนะครับ ในการเจรจาซื้อขายกันนะครับ ผมก็เริ่มที่หน่อหลายแล้วนะครับ ผู้ใดสนใจก็ทักมานะครับ ก็พอที่ได้อยู่ครับ กล้วยผมเป็นกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะครับ พันธุ์มาจากศูนย์วิจัยพืชเชียงยืนก็มีนะครับ แล้วก็หมู่หนึ่งก็เอาพื้นบ้านนะครับ มาปลูก พื้นบ้านนี้ที่นี่ก็เป็นของเจ้าของนะครับ แต่เราก็ไปเอาจากหน่วยงานราชการจากศูนย์วิจัยพืชอยู่เชียงยืนนะครับ มาใส่นำ ก็ได้ราคาก็ขายเป็นหวีนะครับ หรือจะยกกันเป็นเครืออะไรก็ได้ แต่ผมขายเป็นหวีก็ส่งแม่ค้าก็ตกอยู่หวีละ20 บาทนะครับ หรือขายเองก็30 บาทนะครับ ก็ขายแม่ค้าก็ปันให้เพิ่นไปขายต่อนะครับ ก็แบ่งกันไป กล้วยเวลามันใหญ่แล้วเราก็หาไม้มาค้ำนะครับ กันมันล้มนะครับ เวลามีลมมีพายุมาเราก็จะบ่ได้ห่วงมันนะครับ ตอนนี้เราก็เครือนี้ก็สุกแล้วนะครับ ก็จะได้ตัดมื้อนี้นะครับ การตัดกล้วยเราก็ระวังให้มันลงเบาๆนะครับ เดี๋ยวมันจะหัก เฮ็ดให้เสียหายได้นะครับ บ่ได้เอามีดใหญ่มามื้อนี้ ใช้มีดน้อยครับมื้อนี้ ครับ มื้อนี้ก็ได้กล้วยแล้วนะครับ ก็เอาไปขายตลาดนัดชุมชนบ้านเฮาคือเก่านะครับ อันนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้กันครับผม สวัสดีครับ